มีข่าวดีพรที่คุณขอไปจะได้สมใจ อะไรที่คุณหวังไว้จะเป็นไปดังใจ ชีวิตที่คุณต้องการและความสดใส จะสมหวังดังใจ ความรักที่คุณต้องการจะมาโดยไว สเปคที่คุณตั้งไว้ก็จะมาในทันใด การงานและการเงินความร่ำรวยจะหลั่งไหล จะสมหวังดังใจ ภายในปีนี้ โอ้โหสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะคุณคือผู้โชคดีที่ได้เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าอะไรที่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ภายในปีนี้นะมีโอกาสจะสมหวังสำฤทธิ์ผลดังใจหรือพรที่คุณขอไปต้องบอกเลยถึงคิวของคุณแล้วถึงที่ของคุณแล้วมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาและขอพรไว้นั่นเองอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกขอดูพลังงานโอ้โห นาทีทองชีวิตต้องบอกเลยดวงชะตาดีที่สุดในช่วงเวลานี้พรที่คุณขอไว้มีโอกาสได้สมหวังดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าช่วงนับตั้งแต่นี้ไปจนถึงสิ้นปีจะเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตคุณมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสว่าขอพรสิ่งใดไว้จะได้สมหวังดังใจอย่างแน่นอนใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ